ท่องคาถานะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิปปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชานามิชานามินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความรักความเจริญรุ่งเรือง และตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นมีโชคมีลาภการงานประสบความสำเร็จสิ่งต่างๆมีแต่สิ่งที่ดีสิ่งใดติดขวางกั้น ก็ขอให้หายจนหมดคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชานามิชานามิเป็นคาถา แคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างๆไม่สามารถทำร้ายกายกรรมเราได้เราเดินทางไปได้ทั่วสาธิตมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแม้เราจะไปพบปะผู้คนสิ่งใด ก็ขอให้คนนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งกับตัวเรา ยิ่งขึ้นไปมีแต่สิ่งที่ดีตลอดชีวิตของเราสาธุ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 เป็นการสักพิธีเท่านั้นนะครับจะไม่เจ็บไม่รุนแรงนะครับก็จะสักสามเส้นรวยนะครับเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธเส้นวาสนาก็คือเงินทองความเจริญรุ่งเรือง ความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเส้นเกียรติยศก็คือชื่อเสียงอาทิตย์หรือว่าเส้นอาทิตย์นั่นเองนะครับให้ในเรื่องของความรับผิดชอบความเป็นนายคนการปกครองคนได้มีวาสนาทางด้าน เกียรติยศชื่อเสียงให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เส้นพุทธคือปัญญาสติ นะครับของเราเป็นคนหาเงินเก่งนะครับแต่ก็ใช้ไม่เหลือเหมือนกันเพราะว่าเส้นวาสนาขนานคู่กับชีวิต แต่ไม่ยาวพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางเพราะฉะนั้นเราจะสักเส้นวาสนาให้ยาวพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางนะ เราเป็นคนขยันแกร่งมุ่งมั่นเส้นสมองสวยเป็นคนรู้จักพูดรู้จักคิดรู้จักสติปัญญานะครับเส้นชีวิตแตกตอนต้นชีวิตเล่ร่อนพเนจรตลอดสู้ชีวิตแต่เป็นคนที่เสียสละเส้นชีวิตแยกออกเนินจันทร์เขาเรียกว่าเป็นคนปล่อยวางเป็นได้มาก็นะครับอาจจะดิ้นรนในช่วงเด็กๆลำบากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเส้นที่แตกแต่เส้นสมองเรามีความคิดสติปัญญาเส้นที่แตกช่วงต้นมันรุนแรงนิดนึงแต่เวลาเป็นผู้ใหญ่ไปทำให้เรากระตือรือร้นขยันมีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายาม เส้นจิตใจของเรามีความ อุตสาหะวิริยะนะวันนี้ผมสักเส้นวาสนาเส้นกิตติยศของเรามีนะครับบางๆแทบมองไม่เห็นผมก็จะสักให้ นะครับเห็นชัดขึ้นนะครับเส้นอาทิตย์เส้นพุธสติปัญญาเส้นอาทิตย์สองเส้นคู่บางๆยิ่งอายุเยอะจะทำงานมากตามกาลเวลาแต่เป็นคนทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างอาจจะหนึ่งอย่างเป็นงานประจำงานที่สองอาจจะเป็นสะสมทรัพย์หรืออะไรก็ว่าได้ วันนี้อาจจะ ส่งเสริมให้สิ่งที่ดีสิ่งที่ตั้งใจมากขึ้นไปกว่าเดิมนะ ตอนนี้เราก็จะสัก ที่วัสลิแม่ค้าง ให้มันเท่ากันนะครับ ทีละมือนิดหนึ่งเอามือข้างนี้วางก่อนเอามือข้างอาจารย์จะได้มีที่วางมือ ในการสัก ผมก็จะเซฟไม่ให้เจ็บลึกมากมาย เส้นวาสนาผมจะสักตั้งแต่ตรงนี้นะครับขึ้นมา มันเหมือนเขียนมากกว่าใช้ปากกาสักเขียน เส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์ จะยาวตั้งแต่นะครับช่วงข้อมือ มาชนกับเส้นเดิมที่เรามี ให้ยาวไปถึงนิ้วกลาง เส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์เนี่ยครับ เป็นไงรู้สึกเป็นยังไงครับ
ก็จิ๊ดๆหน่อย
จี๊ดจี๊ดนิดนะผมจะไม่เอาลงลึก นะครับพอประมาณ มันจะจักจี้มากกว่า เส้นวาสนายาวพุ่งขึ้นถึง นิ้วกลาง เส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์หลักทรัพย์ความมั่นคง ความยาวก็คือความฉลาดไหวพริบสติปัญญานักบริหาร พูดคุยติดต่อเจรจาสร้างความเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่เรามีน้ำใจเราก็จะมีน้ำใจเหมือนเดิมแต่เราจะหาได้มากขึ้น แล้วก็มีความสำเร็จนะครับเส้นวาสนาเส้นพระเสาร์นะ ก็จะเสริมให้มันได้ดี ต่อไปเส้นพุธนะครับเส้นเกียรติยศเส้นพุธเส้นเกียรติยศก่อนนะครับเส้นอาทิตย์ของเราบางมาก ผมก็จะออกแบบโดยดีไซน์แต่ละคนไม่เหมือนกันตามลายมือหลักของเขาด้วย นะครับของเราสามารถยาวตั้งแต่โคนเลย บางคนเขามีเส้นที่ดีของเขาเกิดขึ้นที่มันจะเป็นมุมไงแต่ถ้าบางคนถ้ามีน้อยเราก็สามารถตั้งตรง ตั้งกับข้อมือขึ้นไปถึงนิ้วนางได้เลยเส้นอาทิตย์เกียรติยศชื่อเสียง นะครับ ความเจริญรุ่งเรือง รวมถึงการกตัญญูกับ บุพการีคุณพ่อคุณแม่และผู้มีพระคุณ เส้นอาทิตย์ก็เปรียบเสมือนชื่อเสียงที่เรารักษาไว้นามสกุลของเราเอง ถึงโคนนิ้วนางเส้นอาทิตย์ นะครับเส้นพุธ แต่ละเส้นอาจารย์จะออกแบบโดยไม่ให้มันชนกัน คือมันเกิดขึ้นเป็นอิสระและธรรมชาติทำให้นิสัยความรู้สึกของเราสบายๆไม่มีอะไรมากดดัน เป็นการสักเส้นที่ดีที่สุด ตามหลักวิชาบวกกับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามี ในตัวของตัวเราเองและตัวของอาจารย์มงคลครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ส่งเสริม การสักเหมือนการเรียกขวัญความรู้สึกให้คนที่มาสักเนี่ยมีความมั่นใจ มีความสุขใจ การมีความสุขจะทำให้เราพูดหรือว่าทำอะไรออกมาได้ความสุขที่ดี บางคนเขาก็ไปมีโชคมีลาภบางคนเขาหวังเรื่องงานก็จะได้ดีหรือบางคนได้ทุกอย่างเลย นะครับเส้นพุทธให้พูดจา เจรจาวาทศิลป์ในการพูดดีรักษาทรัพย์ที่เรามีรักษาเกียรติยศที่เรามีสามเส้นรวยแค่นี้ก็เป็นเส้นที่ดีที่สุดเป็นสิริมงคลกับเจ้าตัวคนสักแล้ว นะครับเส้นพุทธ เราเน้นแค่เบาๆเป็นพิธี ไม่เน้นให้เจ้าของลายมือเจ็บเพราะฉะนั้นการสักไปมันจะลบมันจะหายไม่เป็นไร แต่ที่สิ่งที่เป็นสิริมงคลจะติดตัวไปตลอดชีวิต ขอข้างนี้ ข้างนี้นะครับเส้นของเราก็หาเก่งดีนะเราเป็นคนปล่อยวางเส้นชีวิตแยกออกเนินจันทร์มีสองโค้งเข้าแล้วก็แยกออกเนินจันทร์คือการเดินทางมีที่ดินนะวันข้างหน้าเราจะมีที่ดินผืนใหญ่เลย นะครับเส้นวาสนาหาเงินเก่ง นะอ่ะเส้นพุทธที่เราจะสักเส้นพุทธคำพูดคำเจรจาวาทศิลป์ มีสิ่งที่ดีต่อไปนี้ในการพูดคุย ติดต่อเจรจากับใครก็ประสบความสำเร็จ นะครับ นี่คือเส้นพุทธ ต่อไปเป็นเส้นเกียรติยศ เส้นเกียรติยศก็จะมาทางนิ้วกลาง นิ้วนางขอโทษนิ้วนาง เส้นเกียรติยศให้ในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ ทรัพย์สินการเป็นนายความมั่นคง เส้นวาสนา เส้นพระเสาร์เส้นเงิน เอามาชนกับเส้นที่เรามีอยู่แล้ว แต่เส้นที่มีเรามีมันเป็นเส้นที่สั้นๆนะ ไม่ยาวเราก็จะเอาให้พุ่งขึ้นถึงนิ้ว กลาง ไปตามทิศที่เรามีด้วย เส้นอาจจะคดเคี้ยวไปตามที่เราเกิดขึ้น ใช้เส้นหลักเดิมเรา ให้พุ่งขึ้นถึงนิ้วกลาง นี่คือเส้นวาสนา ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ เส้นวาสนาเส้นพระเสาร์ ติดต่อกับใครเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินทรัพย์สินและการพัฒนาทรัพย์สินที่เรามีอยู่แล้ว สิ่งใดติดขัดก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เส้นวาสนาเส้นพระเสาร์นะครับ เจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งที่ดีตลอดไป นะครับ เขาของมาส่ง ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผม ไปรับของพัสดุแป๊บหนึ่ง ได้ โอเค เขาวางข้างนอกไว้ให้ละ คนมาเรียนก็ นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ลูกสาวไปรับให้ละ ตั้งจิตอธิษฐาน ทำจิตใจสงบ ขอให้มีความสุขความเจริญมีสิ่งต่างที่ดี จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมตลอดไปครับ สาธุ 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 สาธุครับ สิ่งที่ดีนะครับ อ่ะ โชว์มือให้กับกล้องนิดนึง นะครับ สามเส้นหลัก
นี่ค่ะ
นะครับ เป็นสิ่งที่ดีตลอดไป ครับ ขอบคุณมากครับ รวยๆเฮงๆนะครับ จ้ะ